สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ดันด้นนะครับ มาเจออีกหนึ่งท่านนะครับเซียนนกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับ ลงมาเรื่อยๆครับมาเจอฟาร์มนะครับ ท่านเป็นเจ้าของฟาร์มวัวนมนะครับ เยอะมากนะครับแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นโซนที่เลี้ยงวัวนมนะครับซะส่วนใหญ่นะครับของท่านก็ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับก็เลี้ยงนกด้วยครับผมที่สำคัญครับเดี๋ยวจะไปดูว่า นกนะครับของอาจารย์ท่านนี้นะฮะจะมีทีเด็ดมีอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับสวัสดี
ครับผมนี่ก็มาเจอท่านอาจารย์ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออาจารย์
ยันครับผมสุริยันครับผม
ยัน ครับผมก็ เป็นฟาร์มครับฟาร์มวัวนมด้วยใช่ไหมครับโอ้โหใหญ่มากครับดูครับพี่น้องดู
ครับผม
สุดยอดจริงๆมีวัวกี่ตัวครับผมตอนนี้
70ครับผม
70ตัวโอ้ผลิตนมมาแล้วเท่าไหร่ครับเนี่ยครับประมาณ
ครับผม ช่วงนี้อยู่ประมาณ200-300 กิโลกรัมต่อวัน
โอ้
ครับ
ครับผมครับผมอันนี้ก็คือถามไว้เพื่อเป็นความรู้
ครับผม
นะครับผมทีเนี้ย นกอาจารย์นี่เลี้ยงนานหรือยังครับผมเลี้ยงมานาน
นานแล้วครับตั้งแต่อยู่ป.5
นานแล้วเนาะ
ป.6
โอ้
ครับผม
ครับเพราะว่าที่ผมได้เบอร์นี่ก็คือได้เบอร์มาจากอาจารย์รวยบ้านคำบงนะครับท่านบอกว่า
<laughs> ครับผม ครับ
ไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอยู่ อันเนี้ยก็คือให้โทรหานะครับผมก็เลยได้เบอร์แล้วก็โทรหานะครับท่านก็ เสียสละเวลานะครับวันนี้ท่านก็ยุ่งนะช่วงนี้เนาะ
ครับผมครับ
ยุ่งนะครับทำวัวทำอะไรนี่คือไม่ได้หนีไปไหนใช่ไหมครับนี่
ครับผม
อยู่นี่ตลอดเลยนะครับผมก็เลี้ยงนกมาตั้งแต่ยัง
ครับผม ครับ
เรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ครับผม
ครับมีวิธีดูนกคัดนกไหมครับของอาจารย์
เออ <laughs> ครับจั่งใดล่ะครับ
มี
<laughs> ผมก็เบิ่งลายเบิ่งหยังนี่ครับนำผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาเบิ่งลายเบิ่งฟังเสียงนี่แหละครับผม
ครับก็ตามที่ตำราตามเซียนรุ่นเก่ามาบอกมาใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ทีนี้นกมีกี่ตัวครับนะตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ ประมาณ นกต่อนั่นมีอยู่22ต่อครับผม
นกต่อ
ครับผม
22 ต่อ
ครับผม
ครับโอ้โห
<laughs>
คืออย่างนี้ครับผมได้ยินข่าวจากอาจารย์รวยนี่ว่า
ครับ
อาจารย์ยันนี่เป็นคนที่ซื้อดะ
ครับผม
จริงๆ
เลขหกหลัก
สูงสุดเอ้าผมถามหน่อยสูงสุดราคาเท่าไหร่ครับสูงสุดเลย
นกเขาเนี่ยบ่ครับผม
ใช่ครับนกต่อสูงสุดซื้อเท่าไหร่ครับ
8,000ครับ
8,000 ครับเห็นไหมครับ
<laughs>
<laughs> ผมบอกแล้วที่ผมอยากมานี่เพราะว่าอะไรผมจะมาดูนก ที่ราคาเกือบหมื่น
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งถือว่า สุดยอดนะครับอาจารย์รวยให้ข้อมูลผมว่า ถ้าอาจารย์ยันชอบตัวไหนนี่
ครับ
เท่าไหร่ก็ซื้อครับไม่สนเรื่องราคา
ครับ ครับผม
นะครับขอให้โดนใจขอให้
ไกลปานใดก็ไปครับผมไกล
ถูกใจ ขอให้โดนใจถูกใจครับ
เมืองเลยก็ไปครับ หนองคายก็ไป
ก็คือซื้อเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนกราคาเกือบหมื่นนะครับผมโอ้ตั้งแต่ผมเลี้ยงนกมาผมไม่เคยซื้อขนาดนี้
ครับผม
<laughs> สูงสุดผมเคยซื้อก็คือ 3,500 ครับผมอันนี้
ครับผม
3,500 นี่คือราคาต่ำๆใช่ไหมของอาจารย์ยันใช่ไหมครับผมนี่แหละผมเคยซื้อเนี่ยสูงสุดแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้ 8,000 นะครับผมโอ้โห
ครับ
มันก็สุดยอดนะครับทีนี้ยังอยู่ไหมครับนก
ครับผม
8,000 ตัวนี้
ครับผม
ตอนนี้22ต่อ
ครับ
ครับมี ทีเด็ดไหมครับอาจารย์มีแบบว่านกมงคลนกที่เป็นมงคลมีไหมครับอยู่นี่
ก็มีอ่างตลอด
โอ้มีครูอ่างตลอดด้วย
ครับ ครับมีตัวหนึ่งครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ครับผม
ทุกยก
ครับบาง เฮาจดอยู่บ้านนี่ บ่สุดบางบทก็สุดบางบทก็บ่สุดแต่ว่าเข้าป่าสุดครับผม
อ๋อ หมายถึงว่าสุดนี่หมายถึงว่า
มีขันอยู่
มีธรรมดามาแทรกด้วย
ประมาณ1 ถึง 2นี่ครับ
หนึ่งถึงช่วงส่วนมากจะเป็นช่วงปลายใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม
ครับมันจะเป็นแต่ว่าถ้าเกิดเข้าป่านี่
ผมขายไป 4,500 ผมซื้อกลับคืนมา 5,000
<laughs> โอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเพิ่งซื้อกลับมาได้เดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
ขายไปให้น้องชายอยู่บ้านฝางครับ
ครับไอตัว 8,000 เนี่ยมันดียังไงมันมีดียังไงบ้างครับอาจารย์
ไปมันติดนกโลดไหมครับ
โอ้มันมีความหมาน
ครับผม
ครับผมเป็นนกคารมไหมเป็นนกยังไงไหม
ก็มีครับ
โอ
มีกัดมีห้นุนแหน่
ครับผม
ครับผม
22ต่อนะตอนนี้
ครับผม
โอ้22ต่อนกฝึกนก
มีครับนกฝึกก็มีอยู่ 4 ตัว 3-4 ตัวครับผม
นกใหม่ด้วยทั้งนกเฉลยใหม่ด้วยตอน
ครับ ไม่อายุกงก็4 ปีแล้วครับผม
นกใหม่อายุกง4 ปี
ครับ3 ปี4 ปี
มันเล่นได้แล้วนี่ครับออกหรือยังครับออกแล้วใช่ไหม
ถึงไหม ครับผม ออกแล้วครับบ่ทันติดนกครับผม
ส่วนมากจะเป็นนกที่เป็นนกเฉลยของพวกนกต่อพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ ออกไปจั่งซี้ก็บ่ติดนกก็เอาตัวเคยติดนกไปใส่ก็จั่งซี้ครับผม
ครับ ก็เรียบร้อย ครับผมมี 8,000 ต่อ
คนเล่นหลายครับแถวนี้
โอ้
8,000 6,000 5,000 4,000 3,000มีครับผม
ไล่ลงมาตามเลท
ครับ
ตามเลท
ถ้าลางเที่ยเอาไป 8,000 กับ 4,000 นี่ 4,000 ก็ได้ 8,000 บ่ได้ก็มีจั่งซี้นะครับ
ครับมันก็เป็นจังหวะนกแต่ที่สำคัญคือนกมันต้องเล่นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันเราคืออยู่จังหวะด้วย
ครับผม ครับผม ครับ
เนาะจังหวะว่าตัวนี้จะเข้าตัวนี้ไม่เข้านะครับมันอยู่ที่จังหวะ
ครับผม
ความหมานก็อยู่ที่จังหวะด้วยครับผมบางทีตัวละแสนมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันหรอกเนาะ
ครับผม ครับผม
มันก็มีจังหวะของมันนะครับแต่ว่า
ครับ
เราออกไปปุ๊บนี่มันเล่นนะก็ถือว่าโอเคแล้วนกอ่ะมันเล่นบนต้นไม้เล่นไม่หยุดดึงนกอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าออกไปแล้วไม่เล่นนี่ก็คือจบ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ <chuckles>
นะครับโอ้นะครับนก 8,000 เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูที่นี้เลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องโรคไหมครับเลี้ยง
บ่มีเลยครับผม
เยอะๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรค
บ่เป็นจักเที่ย เขาเจ้าว่าเป็นสิวเป็นหยังจั่งซี้ก็บ่เป็นแหมครับนี่
อาหารการกินนี่อาจารย์
ผมให้แต่หัวอาหารอย่างเดียวครับ
หัวอาหารนี่
บ่มีข้าวเปียกบ่มีหยัง
โอ้ให้แบบว่า millet นี่เม็ด millet นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็น้ำ
ครับ แค่นี้ครับ
กี่อย่างสองอย่าง
ครับผม
ไม่มีดินไม่มีหินเลย
บ่ครับผม บ่มีเลย
โอ้
ครับ
นกก็คึกอะไรอยู่เหมือนเดิม
ครับตลอดปีครับผม นกอยู่นี่ ครับ
คือไม่ได้เอานั่นก็คือสรุปแล้วในกรงมีแค่
ครับ อาทิตย์ละ6 โล ครับ
<laughs> หัวอาหารอาทิตย์ละ6 โล
ครับผม
โอ้
อาทิตย์หนึ่ง เฉพาะนกเขาแล้วนกไก่นาบ่อันนั้น
โอ
นกไก่นา
้ครับครับครับอ๋อมีอย่างอื่นด้วย
ครับผม
โอ้แต่ว่าเราไม่ขอพูดเนาะอย่างอื่นเนาะเราเอาเฉพาะนกเขาอย่างเดียว
ครับผมครับ ครับ
นะครับอาทิตย์ละ6 กิโล
ครับผม
โอ้
<laughs>
ดีนะครับไม่ ให้ข้าวเปลือกด้วยเนาะ
บ่ครับ บ่ให้
ถ้าข้าวเปลือกอีกนี่ก็อาทิตย์ละหลายกิโลอยู่เหมือนกัน
ครับผม
เนาะ
ครับ
อันนี้คือเน้นแต่เม็ด millet อย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ส่วนมากนกจะอยู่ในโซนนี้ใช่ไหมครับส่วนมากเลย
ต้นนี้ก็มีครับ ต้นยืดก็มีครับ
ครับโอ้ครับนกราคาสูงมากจริงๆอันนี้มาจากไหนครับนกเจ้า 8,000 นี่เป็นนก
เอามาจากหนองบัวลำภูครับ
โอ้นกหนองบัวลำพู
ครับผม ศรีบุญเรือง
เป็นนกป่าภูเขาไหมหรือว่าเป็นนกทุ่งนา
ครับผม นกทุ่งนานะครับ ใจนาก็ก้ำกึ่งครับ
อ๋อมันมีภูเขาด้วยอ๋อมันก็ลงมาเนาะมันก็ลงมา
ภูครับภูก็ใกล้เพราะว่า บ้านแฟนผมอยู่หนองบัวนะครับ
อ๋อ
ผมก็ขึ้นไป
ครับ
เขาเจ้าก็
ครับ
ว่าไปต่อนำกันจั่งซี้ บ่แม่นเจ้าของนกเดะเว้าสู่ฟังครับ
ครับ
ผู้อีกผู้หนึ่งเว้าสู่ฟัง
โอ้เช็คมาแล้วเช็คประวัติ
ครับเช็กประวัติมา
จากข้างบ้านมาแล้วครับผมว่าตัวนี้สุดยอด
ครับผม
เขาไม่ตกใจเลยครับเขาไม่ตกใจเลยซื้อตั้ง
ผมไปฮอด
8,000 หรือว่าเขาต้องการขายอย่างนี้อยู่แล้วหรือยังไง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายไหมครับ ไป
อ๋อ
เดือนนี้ก็บ่ขาย เดือนที่สองก็บ่ขาย วนอยู่ปีหนึ่งจั่งซี้นะครับ จั่งได้ของเพิ่น
ก็ราคาก็ดีดขึ้นเรื่อยๆทุกปี
บ่ดีดครับผม สิเอาเท่าใดบ่ขายผมเอาเงินให้เลย 8,000
8,000
ครับ ก็เอานกมา
พอได้ 8,000 ปุ๊บปลดกรงให้อย่างเร็ว <laughs> จริงๆไม่ใช่จะขายแค่
ครับ ครับผม
3,000 เลยไปให้เยอะเกินไป
ครับ ครับ ซื้ออย่างเดียวก็มักนะครับใจมักก็ซื้อเลยครับ
<laughs> ครับโอ้โหครับผมครับผมสุดยอดสุดยอด นกไม่เคยป่วยเลยใช่ไหมครับผม แล้วก็ มีวิธีการ ดูแลนกยังไงบ้างครับผมต้องออกแดดไหมตอนเช้าหรือยังไง
บ่ครับผม บ่ออก
นกก็ไม่ได้ออกแดดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับโอ้
ครับผม ครับ
ก็คือก็ยังคึกอะไรเหมือนเดิม
ครับผม
ส่วนมาก นกอายุเท่าไหร่ครับถึงจะออกฝึกหรือว่าไม่เกี่ยวหรือของอาจารย์นี่
ผมเน้นอายุกรงโดนเท่าใดแฮ่งดีนะครับผม เพราะคือมันได้นกแล้วมันก็เย็นไปเลยนะครับ
อย่างเช่นที่ผมได้ยินเมื่อกี้อาจารย์ว่า4 ปีใช่ไหม
ครับผม
อันนี้นกใหม่ใช่ไหมนี่4 ปีนี่โอ้
นกใหม่ครับผม
แสดงว่าปี2 ปีแรกนี่ยังไม่ได้ออกฝึกเลย
ครับบ่บายครับหรือของผมมันอาจจะเป็นเพราะว่านกต่อหลายหรือจั่งใดก็บ่รู้นะครับ
โอ้นกต่อเยอะด้วยครับอาจมี
ถ้าเจนอีหลีผมจั่งเอาออก
ครับมีส่วนแน่นอนบางคนมีนกต่อเยอะนี่ก็จะเลี้ยงไว้ได้นานนะครับ 2 ปี
ครับผม ครับผม
3 ปีค่อยออก
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีนกต่อนี่แหละปัญหา
ครับผม
ขันคูแป๊บเดียวเอาออกเลย
ครับครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือสูตรของอาจารย์
บางคนก็ว่า2 เดือน3 เดือนเอาออกเอ้า ผมบ่เอาออกนะครับผมก็ประมาณพู้นล่ะครับ2 ปีบ่หลุด3 ปีล่ะจั่งเอาออก
ความคิดของอาจารย์เป็นไงครับนก2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือนออกไง
ผมว่ามันหลบนกอะเกิดถูกนกป่าเก่งๆจั่งซี้ก็หลบไปเลยแหมครับ
หลบไปเลยก็มี
ครับเห็นแล้วไปต่อนำกัน
ครับอ๋อหลบไปอันนี้อ๋อนี่คือเห็นประสบการณ์แล้ว
ครับ ครับประสบการณ์ครับ
ออกกี่เดือนครับนกตัวนั้น
ตกนี่ต่อมาได้เพิ่ง2 เดือนครับเดือนที่ 3ก็เอาออกเลย
2 เดือนแล้ว มันขันมันคูใช่ไหม
ครับผมจดเอามาจดก็กู้
ครับก็เห็นมันอย่างนี้ก็เลยเอาออกเลยทีนี้เป็นไงครับบั้นปลาย
ครับ ครับเอาออก ไปพ้อนกป่าเก่งๆนกป่าทางเอามิด ตื่นไปเลยครับคือจั่งตื่นแหลวตื่นหยังนี่
เป็นดิ้นดิ้นไปเลยกลับมาใช่ไหม
ครับผมครับกลับมาเนี่ยบ่อยากขันอยู่เป็นเดือนก็จั่งค่อยขันขันเช้าขันแลง
ขัน แค่นั้นเอาออกอีกได้ไหมครับทีนี้
ครับ เอาออกจดจั่งซี้ก็บ่อยากคู่แหมครับก็เลยผมก็เลยบ่หัดเลย
โอ้ไม่กล้าเสี่ยงแล้วใช่ไหมครับคืออย่างนี้การออก
ครับผม
4-5 เดือนนี่ถามว่ามันออกได้ไหมก็ออกได้อยู่
ครับผม
เนาะถ้าเกิดตัวมันจะไปมันก็ไปเลยเนาะมันก็เก่งไปเลยแต่ถ้าออกไปแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ไม่เสี่ยงเนาะอาจารย์เนาะไม่รู้ว่า
ครับผม ครับผม ครับ ครับครับผม
เราจะไปเสี่ยงทำไม
<chuckles> ครับ <chuckles>
เนาะ เราจะไปเสี่ยงให้มันว่าจะดีไหมหรือว่าจะเสียไหมนี่เราไม่เสี่ยงอยู่แล้วเนาะเรารอให้มันได้อายุ
ครับผม
ให้มัน เกณฑ์ก่อนอายุนี่เขาคือไม่ให้มันกลัวนะพูดง่ายๆเนาะเวลาติดเวลาอะไรก็คือพอมันไปแล้วมันไปเลยนะครับเปอร์เซ็นต์เสียนี่มันก็จะไม่ค่อยมีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
เนี่ยผมก็คิดสูตรนี้แหละเหมือนกันนะครับแล้วก็เซียนรุ่นเก่าเขาก็ทดลองมาหมดแล้ว
ครับ ครับผม
ไม่งั้นเขาไม่พูดมาใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า4
ครับครับผม
เดือน 5 เดือนนี่ออกไม่ได้ออกได้
ครับ
แต่ถ้าออกแล้วมันจะเสียไหมนั้น
ครับผม
อีกเรื่องนึงเนาะ
สิว่าสิได้มาเนาะครับแต่ <chuckles>
ใช่เราไม่ได้ต่อได้ง่ายๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอยู่นี่มันคนเล่นหลายครับโซนคำบงก็มา
ครับ
ทางใดมาหลายนะครับหลาย
บางที3 เดือนยังไม่ได้สักตัว
แม่นครับผมครับ
ก็มี นะครับนี่จังหน่อยนี่พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเล่นยากแล้วทีนี้นกเนาะ
ครับครับ
ก็จะต่อยากแล้วทีนี้นี่แหละคือประเด็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อได้เยอะๆเนาะอาจารย์เนาะบางทีเราเห็น
ครับผม ไปเรียกตัวเอานะครับ ครับผม
ครับใช่แล้วเราก็ไม่ได้ต่อได้ง่ายๆด้วยกว่าจะได้ตัวหนึ่งมันก็ยากนะครับเอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู
ครับ
นะครับนกที่ ราคาเฉียดหมื่น นะครับผมก็จะเป็นตัวยังไง
ครับผม
นะครับปีคงจะมี3ปีกใช่ไหมครับแพงขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูนกนะครับในคลิปที่2นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะคลิปแรกครับก็เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมคลิปแรกนะครับกับอาจารย์ยันไว้แค่นี้ก่อนครับอาจารย์ยันสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม